นึงแต่พี่ว่าร้อนแทนมากกว่านะเสื้อหนังมาเลยเชียว
ใช่ครับตอนแรกเตรียมว่าแบบต้องแต่งตัวหล่อนิดนึงมาที่นี่
หล่อแล้วจ้า
หล่อจ้า
ถอดเสื้อไหมจ๊ะ
โอ้โหหล่อไหมหล่อไหม
ไม่เป็นไรครับ
อ้าวอยู่แล้ว
ตาถึงมากจริงครับผม
เป็นไงบ้างคะกระแส The Star
นี่ที่ตึกแกรมมี่ตอนนี้เขากำลังสมัครเดอะสตาร์10กันอยู่พอดี
โอ้โหใครสนใจนะคะแถวๆนี้ไปสมัคร
ประกาศเลยค่ะ
ใช่ใช่ไปสมัครได้ครับพี่นี้เปิดโอกาสตั้งแต่15ถึง28ปีเลยครับ
ได้เลย โอ้เกิน
ยืดอายุอีก
เราเริ่มเกินมาตึ๊กนึงเองอะ
15 ถึงเท่าไหร่นะ
28ปีครับ
อุ้ยไม่ทันไม่ทันมาหลายปีแล้ว
อันนี้เรา
ครับ
กำลังจะไม่ทันละ
กำลังจะไม่ทันอ๋อเหรอคะแล้วตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ครับผมครับ ตอนนี้มีซิงเกิลครับผมชื่อเพลงว่าจะรักให้รีบจองครับผม
ฝากเลย
จะรักให้รีบ
จะให้รีบจอง
ใช่แต่เป็นเพลงเร็วแล้วก็เพลงแบบมีจังหวะเต้นก็เลยไม่กล้ามาร้องที่นี่
ฝาก อ๋อเหรอ อ้าวเต้นได้
ทำไมอ่ะ
พี่ๆพร้อมอยู่
อ่ะก็ ช่วงนี้ไว้ทุกข์อยู่อะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อจริง
แล้วก็
อ๋อจริงด้วย
จริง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 ใช
ครับผมก็เลือกเพลงที่ไม่สนุกมากแต่ว่าแบบว่าร้องให้คนเพลิดเพลินไป
่ แต่ซึ้งใจ
อ่
ใช่
ซึ้งใจ
า
ใช่ครับ
เหมือนเพลงนี้ฝากบอกใครหรือเปล่า
อ๋อ
เพลงอะไรครับ
เพลงตะเกียชื่อเพลงที่บอกอะไร
มีแต่คิดถึงครับผม
ไม่ที่เพลงที่เราจะโปรโมท
จะรักให้รีบจองใช่ไหม
บอกใครหรือเปล่า
ต้องบอกเลยว่าต้องรีบจองเพราะคิวแน่น
โอ้โห
โอ้
ไม่ใช่
ตายแล้ว
แ
ย
ของ
ต่ในเนื้อเพลงเป็นอย่างนั้นในเนื้อเพลงเป็นอย่างนั้นจริง
บัตรคิวเหมือนกับจะรอนานอยู่นะตอนนี้
ใช่
ขายดีว่างั้นเถ
ครับ
ใช
อะ
ขาย่ดีครับผมมีคนมาประมูลด้วยครับใน MV เป็นเหล่าเซเลบริตี้แถวหน้าของเมืองไทยเยอะแยะมากมาย
จริงหรือเปล่าเพราะ
โอ้
จริง
ปูนกันเท่าไหร่แพงสุดได้เท่าไหร่ตอนนี้
ๆรู้สึกว่าวันนั้น
300ไม่ใช่
5 300แหละครับผมคนนะครับไม่ใช่สักกระเบือหรืออะไร
300ได้นาข้างเดียว
โอ้ยขอโทษขอโทษแม่ยกด้วย
อันนี้คือเป็น50 ล้าน
โอ้
โอ้ตายแล้ว
50 ล้านเยอะสุดกว่านั้น
เดี๋ยว
หน่วยอะไรจ๊ะหน่วยอะไร
ขายไหมขายไหม
ครับผม
50 ล้านเอาไหม
ยังไม่ขายครับผมต้องใช้ใจซื้อพูดเลย
โอ้โห
เออ
เงินซื้อไม่ได้ขอบอกเลย
เงินซื้อไม่ได้
กินดังๆอ่ะ 50 ล้านสู้ไม่สู้
เงินซื้อไม่ได้ เสียงอ่อยนิดนึงนะ
สู้
50 ล้านครับ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลย
ครับ
ค่ะน้อง
ค่ะ
ผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ตาสวัสดีค่ะ
เพราะมากๆน้องคนนี้เก่งจริงๆแล้วก็ไม่พอนะไม่ได้มีอยู่แค่นี้พี่บอย
อ่าใช่